อุ้ยส่วน ส่วนเราน้ำท่วมหมดเลย เฮ้ยเหี้ย ส่วนเราน้ำท่วมหมดเลย โอ้ อุ้ย น้ำหายแล้ว อีนี่ อะไรกันเนี่ย ว้าว น้ำก็ลดอย่างเร็วเลย อ๋อจะน่าเสียง อะไร เฮ้ยก็เนี่ยว่าอะไรเหี้ยมาขาย เงินผมมีสี่ร้อยล้าน ทุยเงินสี่ ประเทศ มาดูร้านใหม่กันนี่เราซื้อหมดแล้วนะ นี่เราซื้อหมดแล้วนะ ฟังนี่ครับทุกคน โอเคพอแค่นี้ก่อน โอเคพอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ที่จริงเอออยากได้นกฮูกคืนอ่ะ โอ้โหเอานกฮูกให้บักอันนี้ อู้บักฮาควบนี่มีอันนี้ แต่ผมยังไม่มีอ่ะ มาดูส่วนเราอะไรดิสดิสโก้เราเอาไปขายหมด เลย แต่ว่า ดูกันอะไรดิสโก้บ้าง หรือว่าติดสถานะอันอันเนี้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรเนี่ย มาดูกันราคาเท่าไหร่ อันนี้เราจะไปแจกทุกคนที่ติดตามเรานะคะ นี่ ใครที่ติดตามเรา ถ้าถึงสอง สองพัน คนเนี่ยถ้าติดตามถึงสองพันคนเราจะไปขายเออเราจะไปให้ทุก ทุกคนเลย ร้านเกียร์ช็อป เอานี่ขายก่อน ราคาสามล้าน แพงเอาเรื่องจัด อือหือ แล้วกูก็เดินแล้วกูก็เดินเซเซเซ เซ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  เนี่ย ดิสโก้ดิสโก้ ดิสโก้เราเก็บหมด อะไรดิสโก้เราเก็บหมด มีอะไรวิ่งแวว ไม่ต้องการอันนี้ ฮึ ไม่ต้องการ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอ๋อ ก็แค่แสงเฉยๆอ่ะ ไม่มีอะไรอุ้ย สารอะไรอะไรเนี่ย ช่วย ราคาเท่าไหร่ ห้าล้าน อือหือหนึ่งล้าน ขายเลยละกัน ผมไม่เจ็บละ ข้างหน้าผมได้ Candy Blossom ผมจะแจก ผมขอทานตะวันแล้วกันทานตะวันผมจะแจกให้ทุกคนเลย นะ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดู gear shop ก่อน อะไร หุย จืบ มาดูแล้ว มีอะไรขายบ้าง ไม่มีอะไร เราเนี่ย อย่างเกลือ โคตรเกลือเลย โคตรโดดเดี่ยวเลย หุยหุยหุยให้ ชัวร์เลยให้ ไปดูราคาก่อน ดูก่อนสถานะอะไร เชลเชียล อะไรไม่รู้ดิสโก้เฮ้ยอะไรไม่รู้ เมลอน สี่สิบห้ากิโล มาเช็คราคาก่อน อู้หู อู้แพงเอาเรื่องจัด มีหนึ่งบีแล้ว มาดูช็อปก่อน เนี่ยผมอยากได้อันเนี้ย เนี่ยจิ้งจอกเนี่ย อยากได้จิ้งจอกเนี่ย เอลเฟนช้าง เป็นใบชมพูเมื่อกี้ไง วางสิ่งของ บี ผมว่าไม่คุ้มนะ บวกห้าไม่คุ้ม เพราะเรามีหนึ่งบี เราจะทำอะไรเราไม่ให้เอา วันนี้ก็เป็นไลฟ์เก็บพวกดิสโก้ก่อน